จดหมายเหตุกรุงศรี โครงการสัตว์ปลอดโรค คนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้า เกิดจากพระปณิธานของศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ที่ทรงมีพระประสงค์ให้โรคพิษสุนัขบ้าหมดไปจากประเทศไทย โดยมีสัตวแพทย์ช่วยดำเนินการอย่างค่อยเป็นค่อยไปโดยให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าสำหรับสัตว์เลี้ยงและสัตว์จรจัด รวมไปถึงการผ่าตัดทำหมันให้กับสุนัขและแมว เพื่อป้องกันการแพร่ขยายพันธุ์ของสัตว์จรจัด ซึ่งอาจเป็นพาหะนำโรคที่อันตรายถึงแก่ชีวิตมาสู่คนให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ควรมิควรแล้วแต่จะโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหารและพนักงาน บริษัทกรุงเทพโทรทัศน์และวิทยุจำกัด ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน และบริษัทในเครือกรุงศรี